อกของรายการเลยครับ ฟ้าสีทอง ทอเทพสุทินครับพบกับทางด้านเพชรบุญส่งเพชรจินดา พิกัดนี่ทางด้านฟ้าสีทองต่อให้สองปอนด์ครับ หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบแปด กระดูกชื่อชั้นการผ่านมวยฟ้าสีทองดูดีกว่าครับ เพชรบุญส่งก็เป็นดาวรุ่งที่เพิ่งขึ้นชั้นมา มาดูฟอร์มกันนิดนึงครับ ฟ้าสีทองนี่สามฟอร์มหลังครับแพ้น็อกให้กับดีไซน์ราชานนท์ในยกที่สี่ ไปต่อที่สุราษฎร์นะครับวันนั้นส่วน ไฟที่สองต่อมานี่ชนะคะแนนพลอยวิทยาโรจน์สุราษฎร์ครับ แล้วก็ฟอร์มล่าสุดนะแพ้คะแนนพลอยวิทยาโรจน์สุราษฎร์ ส่วนเพชรบุญส่งครับ แพ้คะแนนนครทองโยธารักษ์มวยไทย มาชนะคะแนนเด่นเหนือสิทธิ์บ้านดอนครับล่าสุดชนะคะแนนน้ำเพชรเอ็กซิดิคอนยิมครับ นี่คือสามไฟต์ล่าสุดของทั้งคู่ครับ เลทเปิดขึ้นมาเนี่ยฟ้าสีทองเป็นต่อ สามสอง ครับ กรรมการสมาร์ทจันทคล้อยครับ เป็นผู้ห้ามบนเวที ต้องมาดูครับจะขึ้นชั้นสำเร็จไม่สำเร็จครับ ทางด้านเพชรบุญส่งก็ซ้อมอยู่กับพี่เตลำไซลูกพญาพิชัยครับ นี่ครับสมรักคำสิงห์ครับโมอมตะฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกที่แอตแลนตานะครับ ขวัญใจชาวไทยเลยครับ ขึ้นถอดมงคลให้กับฟ้าสีทอง ลองมาวัดใจกันครับวันนี้ จะขึ้นชั้นผ่านไม่ผ่าน สองยกนี่ยังคู่ขี้นะครับ ฟ้าสีทองยังเป็นต่ออยู่สิบเก้า มาดูกันครับยกที่สาม ฟ้าสีทองมวยฝีมือ ส่วนทางด้านเพชรบุญส่งก็ฝีมือเช่นเดียวกันครับแต่ว่ามีแข้งหนักแข้งรุนแรงครับ เอาเข้ารัดวงใน จะตีได้ไม่ได้เพชรบุญส่ง เอาละครับล็อกได้ครับ ฟ้าสีทองพยายามจะไล่แขน ไล่หลุดไม่หลุดยัดคืน แล้วก็เสียบขวาครับคาไว้ครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของฟ้าสีทองคือลูกจุกจิกครับ อือหือดึงมาแล้วคืนเข่า เดินเข้าไปตีเข่าขวา ล็อกเอาไว้ก็ยังตีไม่ได้ครับทางด้านเพชรบุญส่ง แข้งขวาเข้าไปครับฟ้าสีทอง นี่ครับมาคุมคุมมาแล้วครับ มาอยากปะทะครับ หมุนออกมาแล้วเตะขวา โดนซ้ายคืนยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ตั้งกำแพงไว้ เพชรบุญส่งครับเดินต่อหมดยกที่สาม ต้องเป็นชิ้นเป็นอันกว่านี้ซะแล้วครับ เริ่มขยับออกไปครับสถานการณ์ตอนนี้ฟ้าสีทองเป็นต่อ ห้าสอง เรามาดูการแก้เกมของทีมงานครับ ค่ายมวยอขำอินครับ อยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ยกที่สี่ ฟ้าสีทองยังเน้นเกมรับครับเพชรบุญส่งนี่เน้นเกมรุก ต้องเน้นอยู่แล้วครับดูรูปเกมเนี่ยเป็นรองอยู่ แข้งขวาฟ้าสีทองโอ้ยโดนหมัดครับดอกนี้ มีหน้าสะเทือนครับไปลอยหน้าลอยตาเดี๋ยวจะไม่งามครับ อ้าวยังไงประกบใน อ้าวลูกนี้ไปเสียเหลี่ยมครับ อย่าหมดอย่ายุบนะครับฟ้าสีทอง เพชรบุญส่งนี่เห็นช่องทางแล้ว ตีเข่าซ้ายเข้าไป ยังได้คืนมาฟ้าสีทอง ดันเข้ามาเสียบเข่าขวา แยกครับแยกจังหวะนี้ เพชรบุญส่งเดินต่อครับฟ้าสีทองดักด้วยเข่า ยังสะบัดให้หลุดแล้วหลุดออกมาตามด้วยแข้งขวา เพชรบุญส่งเดินต่อ ซ้ายมาโดดเตะเข้าไปที่ต้นขาหลังครับ แข้งขวามาจับได้ อย่ารับเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไม่ดีครับฟ้าสีทอง แต่ดูยังมีลูกจุกจิกแบบนี้ครับ ทำให้ ทางด้านเพชรบุญส่งนี่ทำอะไรลำบาก โดนเหวี่ยงทิ้งลงไปอีก เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆของแกแหละครับฟ้าสีทอง เป็นทหารด้วยแหละครับ เป็นรั้วของชาติ ร่างกายนี่แข็งเปิ๊กครับ หมดยกที่สี่ก็แฟนมวยสารภาพครับ โอ้ลูกหนักลูกเน้นของฟ้าสีทองนี่ถือว่าใช้ได้ ทางด้านเพชรบุญส่งนี่พยายามแล้วนะครับพยายามจะเข้าไป เข้าปล้ำวงในก็แล้วสะบัดหลุดเล่นวงนอกก็แล้วแต่ฟ้าสีทองก็บังเอาไว้ครับ ว่ากระดูกดีครับ สถานการณ์ตอนนี้ขาดแล้วนะครับมาลุ้นกันยกสุดท้ายดีกว่าครับ ว่าจะมีเหตุการณ์พลิกผันหรือเปล่าวันนี้ที่พลิกกันหลายต่อหลายคู่ เพชรบุญส่งต้องเดินไล่ต่อยครับ ตอนนี้เพชรบุญส่งพยายามจะเดินไล่แล้วครับ ต้องคุมเกมแล้วครับฟ้าสีทอง นี่ครับรัดเอาไว้ครับเพชรบุญส่งก็ทำอะไรไม่ได้จังหวะประกบในดูเสียเปรียบไปเลยครับ จะไล่ต่อยฟ้าสีทองลูกจุกจิกแกเยอะครับ จะเข้ามานี่เพชรบุญส่งก็คิดเยอะแล้วครับ เข้ามานี่ก็ต้องป้องกันอาวุธของฟ้าสีทองด้วย เดินไล่ต่อยต่อครับ หมดยกสุดท้ายครับ ก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับฟ้าสีทอง ทอเทพสุทิน วันนี้มาม้วนเดียวเลยครับ กรรมการสมาร์ทรวบรวมคะแนนครับ ทางด้านฟ้าสีทอง ทอเทพสุทินครับ เอาชนะคะแนนเพชรบุญส่งเพชรจินดาไปครับ เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมกุมารดำชัยชนะทัศมีพร้อมกับทีมงานทุกคนนะครับต้องลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ